ช่อง bangpoo Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องก็จะมาคะเนื้อลังลุ้น พระปิดตาดวงเศรษฐี และก็เปิดบูชารายการจอง เหรียญดวงเศรษฐี วัดพระธาตุพนม ประวัติศาสตร์ เก้าสิบเก้า ปีสมาคมชาวอีสานให้พี่ได้บูชากันนะผม ก่อนที่ผมจะไปคะเนื้อลังลุ้นพระปิดตาดวงเศรษฐี ผมก็ จะเปิดบูชารายการจองเหรียญดวงเศรษฐีให้พี่ได้ ได้ชมกันก่อนนะครับผม ในรอบนี้ก็มีเสื้อมาด้วยครับผมได้เสื้อมาหนึ่งตัวนะพี่นะ เสื้อดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนม ประวัติศาสตร์ เก้าสิบเก้า ปีสมาคมชาวอีสาน เป็นเสื้อไซส์ L นะพี่นะ เสื้อไซส์ L ครับผม เดี๋ยวเสื้อให้ดูก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาดู เหรียญกันครับผม เผื่อพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะได้เสื้อ ผมได้เสื้อมาหนึ่งตัวครับผม เสื้อ ดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนม ประวัติศาสตร์ เก้าสิบเก้า ปีสมาคมชาวอีสานครับผม เสื้อไซส์ L เสื้อดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนม ประวัติศาสตร์ เก้าสิบเก้า ปีสมาคมชาวอีสานนะพี่นะ ไซส์ L ครับผม เป็นเสื้อคอปก เนื้อผ้าก็ น่าจะใส่เย็นสบายครับพี่นะ มาดูด้านหลังกันครับผม ด้านหลังของเสื้อ โอ้โห รอบนี้โชคดีได้เสื้อมาหนึ่งตัวนะพี่นะ นี่คือด้านหลังครับผมด้านหลังก็ สกรีนดวงเศรษฐี วัดพระธาตุพนม ประวัติศาสตร์ เก้าสิบเก้า ปีสมาคมชาวอีสาน แล้วก็ วัตถุมงคลครับผมก็จะมีเหรียญดวงเศรษฐีกับ พระปิดตาดวงเศรษฐีนะ สำหรับเสื้อไซส์ L พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะได้เสื้อนะเสื้อผมก็จะเปิดให้ ให้พี่ได้ บูชากันนะผมเสื้อเอาไว้ใส่ครับผมเนื้อผ้าก็ น่าจะเย็นสบายพี่เนื้อผ้าเหมือนเสื้อกีฬาเลยครับผม น่าจะเย็นสบายนะ สำหรับเสื้อผมเปิดให้พี่ได้บูชากัน สองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะพี่นะ เป็นเสื้อไซส์ L ครับผม สวยงามมากนะพี่นะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะได้เสื้อนะ มีตัวเดียวผมได้มาตัวเดียว เป็นเสื้อขนาดไซส์ L บูชา สองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะผม เดี๋ยวก่อนที่ ผมจะไปคละเนื้อลังลุ้น ก็จะมารีวิว รายการเหรียญนะพี่นะ เหรียญก็จะเป็นรายการจองครับผม เหรียญดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนม จะเป็นรายการจองนะ ที่ผม บูชามาก็จะมีอยู่สามเนื้อด้วยกันนะผม ก็จะมีเนื้อ เนื้อนวะลงยาองค์พระ แล้วก็ เนื้อชนวน มวลสารนะผม แล้วก็เนื้อทองแดงโบราณ ตลับกล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ตลับกล่องนะ เป็นรายการจองครับผม สำหรับเหรียญดวงเศรษฐี จะไม่มีรายการลังลุ้นนะพี่นะ จะเป็นรายการจองครับผมสำหรับเหรียญนะ สำหรับลังลุ้นก็จะมีเฉพาะพระปิดตาครับผม มาเรามาชมกันเลยพี่ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นรายการ แจกในในพิธี เดี๋ยว ก็จะแกะให้ดูเหมือนกันครับผม มาดูรายการเนื้อนวะลงยาองค์พระกันครับผม สำหรับยอดจองที่พี่ๆจองก็ยังไม่เต็มนะครับผม สำหรับเหรียญนะ ก็ยังมีบ้างให้พี่ได้บูชากันอยู่นะผม เดี๋ยวผมแกะให้พี่ดูเลยนะ อันนี้เป็นรายการจองที่ที่ห้านะครับผม รายการจองที่ห้า เป็นเนื้อนวะโลหะลงยาองค์พระ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของเหรียญกันใกล้ๆครับผม เหรียญดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมจะสวยงามขนาดไหนนะผม อืมหืมที่ รายการจอง รายการที่ห้าเนื้อนวะ ลงยาองค์พระ จัดสร้างหนึ่งร้อยเหรียญ เนื้อนวะโลหะลงยาองค์พระ อือหือสวยงามมากพี่ จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นนะพี่นะ จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้น อือหือ หมายเลขโค้ดสามสี่ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นองค์พระธาตุพนมแล้วก็ พญานาคนะครับผม ด้านหน้า ดูด้านหน้าใกล้ครับผม อือหือ เป็นเหรียญ พระพุทธ ดวงเศรษฐีนะพี่นะ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์พระพุทธ ลงยาบริเวณองค์พระพุทธครับผม อือหือสวยงามมาก ดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนม พระพุทธดวงเศรษฐีครับผม รายการจองที่ห้าเหนือนวะ ลงยาองค์พระจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับผม อือหือ สวยงามมากครับผม สำหรับเนื้อนวะ โลหะลงยาองค์พระรายการจองที่ห้าผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สวยงามมากลงยาบริเวณองค์พระนะ อือหือ พี่ดูใกล้ครับผม ดูใกล้ดูความสวยงาม ขององค์พระพุทธผม เหรียญดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมครับผม ต่อไปก็จะเป็นเนื้อมหาชนวน มหาชนวนมวลสารก็จะเป็นรายการจองลำดับที่ ที่เก้าครับผม มหาชนวนมวลสารเป็นรายการจองลำดับที่เก้าแล้วพี่นะ ซีนเดิมๆพี่เอาไปลุ้นเลขเองนะครับผม ตลับกล่องสีเหลืองก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะผม มหาชนวนมวลสารเป็นรายการจองลำดับที่เก้าครับผม ดูกันใกล้ๆครับผมสำหรับเหรียญดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนม ประวัติศาสตร์ เก้าสิบเก้า ปีสมาคมชาวอีสานครับผม อือหือรายการจองเป็นรายการรายการเหรียญดวงเศรษฐี จะสร้างน้อยนะพี่นะ รายการจองรายการที่เก้า เหนือมหาชนวนมวลสารจัดสร้างเพียงแปดร้อยเหรียญเท่านั้นอือหือ จัดสร้างเพียงแปดร้อยเหรียญเท่านั้นนะผม จำนวนน้อยครับผม จัดสร้างน้อยมากสำหรับเหรียญนะ มหาชนวนมวลสารนะผม อือหือสวยงามมากพี่ แม่ครับพี่ สีออกน้ำทองน้ำทองเลยผมมหาชนวนนะ มหาชนวนมวลสาร สีออกน้ำทองน้ำทองเลยผม อือหือโดนไฟ สะท้อนแสงสวยงามมากพี่ ดูลักษณะองค์พระพุทธนะ สวยงามมาก สวยงามมากครับผม มหาชนวนมวลสารจัดสร้างเพียง แปดร้อยเหรียญเท่านั้นนะพี่นะ อือหือเลขโค้ดเจ็ดห้าครับผม สำหรับ รายการจองที่เก้าเนื้อมหาชนวนมวลสารผมก็ เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงเหรียญละ สามร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีนะพี่นะ บูชาเพียงเหรียญละ สามร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีเท่านั้นนะผมสำหรับเนื้อมหาชนวนมวลสาร รายการจองลำดับที่เก้าครับผม ตอนนี้ก็ยังมีว่างอยู่นิดหน่อยนะพี่นะเหลืออยู่ไม่เยอะครับผม อือหือสวยงามมากพี่ ต่อไปเป็นรายการเนื้อ รายการสุดท้ายของรายการจองที่ผมจองมานะผม ตลับกล่องสีชมพูก็จะเป็น เนื้อทองแดงโบราณนะพี่นะทองแดงโบราณเป็นรายการจองลำดับที่สิบ ครับผม เรามาดูกันเลยพี่ รอบนี้ผมก็จะไปไวหน่อยนะเพราะว่า ต้องไปคะเนื้อลังล้นต่อเลยพี่นะพี่ดูคลิปต่อเนื่องเลยนะผม ผมจะรีวิว ชุดนี้เสร็จก็ต่อด้วยคะเนื้อพระปิดตาดวงเศรษฐีต่อเลยครับผม มาดูรายการเนื้อทองแดงโบราณนะพี่ ทองแดงโบราณ เหรียญดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมครับผม อือหือ เนื้อทองแดงโบราณ รายการจองลำดับที่สิบเนื้อชนวนทองแดงโบราณ จัดสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะพี่นะ โอ้โหเนื้อเป็นเนื้อชนวนทองแดงโบราณนะพี่นะ จัดสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ อือหือสวยงามมากครับพี่ เป็นสวยออกแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยครับผม ตอกรอเหล็กไว้แล้วก็ต่อโค้ด พระธาตุพนมไว้ครับผม เลขโค้ด หนึ่งศูนย์สามศูนย์ครับผม หนึ่งศูนย์สามศูนย์ อือหือสวยงามมากพี่ เหรียญดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนม สวยงามทุกรายการครับผม สำหรับเนื้อ ชนวนทองแดงโบราณรายการจองลำดับที่สิบ ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียง เหรียญละ สามร้อยจัดส่งฟรีนะผม บูชาสามร้อยจัดส่งฟรีเท่านั้นนะผมสำหรับ รายการจองลำดับที่สิบเนื้อ ชนวนทองแดงโบราณอือหือ สวยงามมากพี่ ออกแนวคลาสสิกวินเทจเลยผม แนวทรงโบราณโบราณครับผมอือหือเนื้อทองแดง โบราณสวยงามมาก พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชารายการจอง เหรียญดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปนะผม เดี๋ยวต่อไปเรามาดู องค์แจกในพิธีผม องค์แจกในพิธีนะ มี มีมาห้าองค์ มาดูองค์แจกในพิธีครับผม องค์แจกในพิธีก็จะเป็นพระปิดตาดวงเศรษฐีนะพี่ ขนาดกำลังดีครับผม อือหือไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป ด้านหลังก็สวยงามมากพี่ ตอกแจกหมายเลขโค้ด หนึ่งสี่สามนะพี่นะ องค์นี้ ตอกโค้ดพระธาตุพนมไว้แล้วก็ตอกแจกแล้วก็ตอกหมายเลข run number หนึ่งสี่สามครับผม สำหรับองค์แจกในพิธีพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชา พระปิดตาองค์แจกในพิธีนะ ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะผม บูชาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะผมสำหรับ พระปิดตา องค์แจกในพิธีผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะผม หนึ่งร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีแล้วพี่นะ ก็ ที่ยังไม่แกะ มีอยู่สี่ สี่องค์ครับผม ที่ยังไม่แกะมีอยู่สี่องค์ ผมเปิดให้พี่ได้บูชากัน องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีพี่ก็เอาไปลุ้นเลขเองครับผม เอาไปลุ้นเลขเองเดี๋ยวต่อไปก็ ผมก็จะไปคะเนื้อลังลุ้นพระปิดตาดวงเศรษฐี วัดพระธาตุพนมต่อเลยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาชม คะเนื้อลังลุ้นพระปิดตาดวงเศรษฐี วัดพระธาตุพนม ประวัติศาสตร์ เก้าสิบเก้า ปีสมาคมชาวอีสานกันต่อเลยได้เลยนะครับผม สำหรับพระปิดตาดวงเศรษฐีจะสร้างเพียง เก้าสิบเก้า ลังเท่านั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมแกะ แกะค่าเนื้อเลยนะพี่นะ ผมไม่อยากให้คลิปยาวนานนะผม แกะออกแล้วนะครับผม สำหรับพระปิดตา ดวงเศรษฐี จะสร้างเพียง เก้าสิบเก้า ลังเท่านั้นนะครับผม รายการลุ้นก็มีให้ได้ลุ้นมากมายนะผม เดี๋ยวมาดูแป๊บหนึ่งนะว่ามีรายการ แถมยกลังหรือเปล่านะ น่าจะมีรายการแถมยกลังครับผม น่าจะมีรายการแถมยกลังอยู่พี่ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ องค์แจกหรือเปล่าเนี่ย นี่น่าจะเป็นแถมยกลังพี่ รายการแถมยกลัง ที่ดูเมื่อสักครู่นะพี่นะ ลักษณะขององค์ รายการแถมยกลัง ไม่มีป้ายแท็กชี้บ่งว่า เป็นรายการที่หนึ่ง สอง สามหรือว่าเป็นรายการแถม ดังนั้นสี่ สี่องค์นี้ ผมจะใส่รวมกันกับ ลังลุ้นเลยนะพี่นะ เพราะว่าลักษณะ ตลับกล่อง เหมือนกันเลยครับผม เห็นไหมครับพี่ ดังนั้นผมก็จะใส่เข้าไปในลังลุ้นเลยนะสำหรับสี่องค์นี้นะผมสำหรับสี่องค์นี้ ผมจะใส่เข้าไปในลังลุ้นเลย ก็จะเท่ากับว่า ผมก็จะมีรายการลังลุ้นให้พี่ได้ลุ้นกัน หนึ่งร้อยสี่องค์นะผมหนึ่งร้อยสี่ลุ้น แต่สำหรับสององค์นี้เดี๋ยวผมแกะรีวิวให้ดู โอเคนะครับพี่เพราะว่าลักษณะกล่องเหมือนกันเลย ดังนั้นผมก็จะใส่เข้าไป ในรังลุ้นเป็นหนึ่งร้อยสี่ สี่ลุ้นนะผมให้พี่ไปลุ้นเองครับผม เพราะว่ารายการแถมยกลัง ไม่มีป้ายแท็กให้ผมผมก็เลย เอาใส่ให้พี่เลยครับผม ใส่ให้พี่ได้ไปลุ้นกันเลยนะ ก็ขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับผม แล้วก็ยอดจองตอนนี้ก็ก็ยังมีว่างอยู่นะครับผมก็ยังไม่เต็มนะก็ยังพอมีว่างให้พี่ได้บูชากัน หรือว่าให้พี่ได้ลุ้นกันอยู่นะผม สำหรับพระปิดตาดวงเศรษฐี วัดพระธาตุพนม ผมเปิดให้พี่ได้ บูชาลุ้นกันเพียงลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะผม บูชาห้าลุ้น หนึ่งพัน จัดส่งฟรีนะผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะ บูชาพระปิดตา ดวงเศรษฐีก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะผม เดี๋ยวสำหรับสององค์นี้ เดี๋ยวผมแกะรีวิวให้ให้ชมครับผมสำหรับ ตลับกล่องของแถมยกลัง สององค์ อีกสี่องค์นี้ผมจะใส่เข้าไปในลังลุ้นเลยนะเป็น ก็ก็เท่ากับว่าในลังลุ้น จากเดิมมีอยู่หนึ่งร้อยลุ้นก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่ลุ้นนะพี่นะ องค์นี้น่าจะเป็นรายการแจกในพิธีครับผมนะ อ๋อเป็นองค์แจกในพิธีจริงๆครับผม เดี๋ยวผมแกะสอง สององค์ให้ดูนะ อันนี้เป็นรายการเหรียญ สีตลับกล่องสีชมพู แถมมาให้เป็น เป็นเนื้อทองแดงชนวนโบราณครับผม เนื้อชนวนทองแดงโบราณ อ๋อแถมแถมเหรียญมาให้ โอ้โหเหรียญนี้สวยมาก อ๋อแถมเหรียญดวงเศรษฐี รายการแถมยกลังจะเป็นรายการแถม แถมเหรียญดวงเศรษฐีมาให้ผม แถมรายการที่สิบมาให้นะ รายการที่สิบ เนื้อชนวน ทองแดงโบราณ อือหือ แถมรายการจองมาให้ผม สวยงามมากพี่เหรียญนี้นะ เนื้อชนวนทองแดงโบราณ รายการจองลำดับสิบ หมายเลขโค้ด หนึ่งสามแปดเก้าครับผม หนึ่งสาม แปดเก้า สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ องค์องค์นี้ สำหรับเหรียญ ดวงเศรษฐี รายการแถมยกลังผมก็เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียง สามร้อยจัดส่งฟรีครับผม ก็เท่ากับรายการจอง เหรียญดวงเศรษฐีเมื่อสักครู่ครับผม อันนี้ก็เป็นรายการแจกในพิธีนะ นี้เป็นองค์แจกในพิธีครับผม อือหือสวยงามมาก แจกในพิธี เลขโค้ดหนึ่งสามเจ็ดสามผมหนึ่งสามเจ็ดสาม นี้ก็เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะพี่นะ สำหรับรายการลังลุ้น สี่ลุ้นนี้ผมก็จะ คะรวมกันกับในลังลุ้นเลยนะพี่นะดังนั้นในลังลุ้น ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่ลุ้นนะพี่นะ เพราะว่า ไม่มีแท็กให้ผมผมก็เลยไม่อยากแกะผมเอาให้พี่เลย เป็นหนึ่งร้อยสี่ลุ้นนะพี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาต คะเนื้อสักแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับพี่ผมคะ คะเนื้อเรียบร้อยจากนั้นผมก็จะติดหมายเลขสติกเกอร์นะ ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะผม ในในชุดนี้ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่ลุ้น ดังนั้นพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชา พระปิดตาดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนม ประวัติศาสตร์เก้าสิบเก้าปี สมาคมชาวอีสาน เดี๋ยวผมขออนุญาตติดหมายเลขสติกเกอร์สักแป๊บหนึ่งผม โอเคนะครับพี่ ผมได้ติดหมายเลขสติกเกอร์ให้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่ลุ้นนะผม ที่ หนึ่งร้อยสี่ลุ้นนะนะผมที่ เพราะว่า รายการแถมยกลัง ไม่ได้ชี้ชี้บ่งให้ผม ผมก็เลยติดหมายเลขเป็น ติดรวมไปเลยพี่ เป็นหนึ่งร้อยสี่ลุ้น เพิ่มเข้ามาก็จะมีสี่ลุ้นนี่พี่ จากปกติ ปกติหนึ่งลังก็จะมีหนึ่งร้อยลุ้น อันนี้ผมก็จะติด รายการแถมยกลัง เข้าไป รวมเป็นหนึ่งร้อยสี่ลุ้นเลยครับผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะผม